สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซลออนนะคะ อันนี้เป็นพี่หลอดเนาะวันนี้พี่หลอดมาออกรถกับเรานะคะ เป็นวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 เนาะออนอยากจะขอสอบถามพี่หลอดที่ว่า มาออกรถกับเราอีซูซุเฮียบหงวนสาขากุชินารายณ์ค่ะ พี่หลอดรู้สึกว่าประทับใจ ตรงไหนบ้างคะ
อ๋อประทับใจประทับใจหมดเลยจ้ะ <laughs> ประทับใจ
เหมือนว่าเราไปเซ็นเคสก็อนุมัติเร็วไหมคะอ๋อ
อ่าใช่ค่ะประทับใจแบบไปเซ็นก็อนุมัติเร็วแล้วก็ อ่า แบบ ง่ายนะจ๊ะ
ค่ะแล้วเรื่องของทางบริการทางเซลล์เป็นยังไงบ้างคะ
ทาง ทางบริการเซลล์ก็ดีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราอยากได้รถอีกคันเรายังคิดว่าจะมาออกอีซูที่อีซูซุเฮียมหวนเราอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าจะเอาอีกก็จะมาออกที่นี่เหมือนเดิมค่ะ
อืมรถคันนี้ของเราเป็นยี่ห้ออีซูซุเป็นคันที่เท่าไหร่คะ
คันที่สองจ้ะ
อ๋อแสดงว่า พอใจในยี่ห้อนี้เนาะแล้วก็เหมือนว่าประหยัดน้ำมันไหมคะรถของเราอ๋อ
ค่ะ ประหยัดน้ำมันจ้ะอีซูประหยัดน้ำมันมากเลย
ประหยัดเนาะค่ะแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งของแถมแล้วก็รายละเอียดทุกอย่างพอใจไหมคะ
ค่ะ พอใจค่ะพอใจมากเลย
อ๋อ อ่าสม
บริการก็ดีค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะสมมุติว่ามีคนอยากได้ ออนก็จะขออนุญาตเนาะให้โทรติดต่อออนเหมือนเดิมนะคะที่เบอร์ 0934522408 เซลออนนะคะแล้วก็
อ๋อ ใช่
สมมุติว่ามีใครอยากได้ก็เหมือนที่ออนบอกเนาะจะมีค่านำพาให้5,000 บาท
อ๋อ
อันนี้คือในเงื่อนไขแล้วก็ชุดแต่งนี้ เราโอเคหมดใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะโอเคหมดเลย สวยค่ะถูกใจค่ะ
อันนี้ก็งั้นก็ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ